เฮ้ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่ากางเกงยีนส์ที่เราใส่กันทุกวันนี้ มันมีที่มายังไง ผมจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปช่วงยุคตื่นทองในอเมริกา กางเกงยีนส์ไม่ได้ฮิตติดลมบนแบบนี้หรอกนะ มันถูกออกแบบมาให้เป็นชุดทำงานของคนงานเหมือง เพราะมันทนทานใส่ลุยได้ทุกสถานการณ์ เฮ้ กางเกงอะไรเนี่ย ทนดีจัง เพื่อนคนงานทักขึ้นมา ก็กางเกงยีนส์ไง ใส่ขุดทองสบาย ผมตอบไป แต่แล้วความนิยมของยีนส์ก็เริ่มเปลี่ยนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารอเมริกันเริ่มใส่ยีนส์ในชีวิตประจำวัน พอกลับประเทศก็กลายเป็นเทรนด์ฮิตในหมู่วัยรุ่น เพราะมันดูเท่ ดูดิบ เถื่อนๆหน่อย ต่อมาในยุค ห้าสิบ ดาราฮอลลีวูดอย่างเจมส์ดีน หรือมาลอนแบรนโด ก็ใส่ยีนส์ออกสื่อทำให้ยีนส์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความขบถและความเท่ จากนั้นมายีนส์ก็ถูกนำไปปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้หลากหลายมากขึ้น มีทั้งทรง skinny ทรง boyfriend ทรงขาบาน และอื่นๆ อีกมากมาย กลายเป็นแฟชั่นที่ทุกคนเข้าถึงได้ สรุปแล้วกางเกงยีนส์จากชุดทำงานของคนงานเหมือง กลายมาเป็นไอเทมแฟชั่นสุดฮิตที่ครองใจคนทั่วโลก ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ยีนส์ก็ยังคงเป็นที่นิยมอยู่เสมอ